สวัสดีครับ Honda 5 แรงนะครับ รหัส GX 160 มาพร้อมกับปั๊ม 3 นิ้วนะครับ นะฮะตัวแท้เลยนะครับ รับประกันแท้สินค้ารับประกัน 3 เดือนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงนะครับ เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยครับ สตาร์ทง่ายๆครับ นะฮะ ติดแล้วเอาโช้คคืนในตำแหน่งเดิมนะครับ เดินเบาได้ดีนะไม่มีควันเลยนะสินค้ารับประกันเก็บเงินปลายทางได้นะครับ นะตัวแท้จะปั๊มตัวนูนไว้ใต้ถังนะครับ พิมพ์คำว่า Honda ไว้ใต้ถังเลยนะใต้ถังอาจจะไม่เห็นนะฮะแต่ตัวนี้ Honda แท้ๆเลยฮะมาพร้อมปั๊ม ของมันเลยนะครับ3 นิ้ว เนี่ย Honda สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ตู่เชียงใหม่ครับ คาบูเดิมๆเลยนะเคอิน คาบูแท้ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ